นี่เป็นเรื่องของบาปหนุนบาปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บาปหนุนวิบากรูปนามวิบากอะ
ครับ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 
ซึ่งเป็นผลของบาปทีนี้ถ้า วิเคราะห์ตรงนี้ก่อน ถ้าบุญหนุนบุญบุญหนุนรูปนาม ที่เกิดจากบุญ เราก็ต้องนึกถึงรูปนามเนี้ย โดยมากเนี้ยเป็นมนุษย์นะ
ครับครับครับ
ถ้าว่าโดย บุญนะ
ครับ
บุญที่ได้มาจากภพก่อน
ครับ
มาช่วยทำให้มีรูปนามดีขึ้น
ในปัจจุบัน
ในส่วนของการที่ว่า บุญเก่ามันคืออะไรมั่งอย่างเงี้ย บุญหนุนบุญบาปหนุนบาปแล้วถามว่าบุญหนุนบาปได้ไหม
ได้
บุญหนุนบาปบุญหนุนบาปได้ไหมบาปหนุนบุญได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่า
ได้เหมือนกันเดี๋ยวดูนะ ว่าเขาหนุนกันยังไงเหรอ บาปหนุนบาป มันไม่แปลก บุญหนุนบุญไม่แปลก แต่ว่าถ้า บาปมาหนุนบุญเนี่ยมันแปลกนะถ้าคำนี้นะแล้วก็บุญหนุนบาปเนี่ยมันก็แปลกนะคำนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้ก่อนว่า อกุศลที่เคยทำมาภพก่อนๆอันนี้อดีตภพก่อน นี่เป็น บาป อกุศล อกุศลที่เคยทำเอาไว้ในภพก่อนๆบอกว่าช่วยหนุนใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ จุติปั๊บปฏิสนธิทันที พอปฏิสนธิเกิดขึ้นมาใหม่ได้อเห ศล อกุศล อุเบกขาสันติรณจิตหนึ่ง เป็นจิตประจำตัว อาจจะเป็นสัตว์นรก สัตว์เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน ทีนี้ถ้ายกตัวอย่างเดรัจฉาน ถ้ายกตัวอย่างเดรัจฉานตามนี้ค่ะ ของเก่า นำมาเกิดใหม่ ใช่ไหมคะเอามาเกิดใหม่แล้ว ได้วิบาก วิบากนามขันธ์แต่ปกติต้องมีเจตสิกเท่าไหร่ฮะตรงนี้เจตสิก10นะ
10
แล้วมีกรรมชรูปด้วยนะ
ครับ
รูปที่เกิดจากกรรมก็คือเดรัจฉานเนี่ยเกิดจากกรรมเก่าใช่ไหม
ครับ
หมายถึงว่าไอเนี้ย ที่บอกว่าเป็นกรรมชรูป ถ้าว่าโดยสุนัขที่ท่านยกตัวอย่างนะ
ครับครับครับ
นี่เป็นสุนัขสุนัขตัวเนี้ย ถ้าว่าโดยรวมแล้วก็คือมีทั้งรูปทั้งนามเห็นไหม
ฮะ
มีทั้งรูปทั้งนามนี่เป็นวิบาก มุขยผลสามัญญผลทีนี้พอได้มาแล้วเนี่ย บาปที่เป็นของอดีตเนี่ยบอกว่า มันหนุนใช่ไหม
ครับ
หนุนตัวนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เป็นโรค
เป็นโรคเรื้อนใช่ไหม
เป็นโรคครับ
หนุนด้วยนะไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยกลายมาเป็นภพชาติที่ผ่านมามาหนุน หนุนทำให้เป็นโรคเรื้อน นอกจากจะนำเกิดแล้ว เราต้องนึกถึงว่า อกุศล12ก็คือโลภะ8 โทสะ 2โมหะ
โทสะสองโมหะสอง ครับ
2คือสภาพธรรมที่10อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
12
เขาเป็นอกุศลอดีตนะอดีตอกุศลชนกกรรม
ใช่ครับ
อย่าลืมนะเขาเป็นอดีตอกุศลชนกกรรมทีนี้ถ้าสมมุติว่า เขาตายด้วยอำนาจของความอยาก คือตายปั๊บอาจจะเกิดทันทีเป็นสิ่งนี้เลยเพราะว่าเขาอาจจะชอบ
เดรัจฉาน อืม โล
มีความพอใจชอบในความเป็นสุนัข เพราะชอบนะบางสัตว์บางชนิดที่ผ่านมาน่ะ
อืม
ใช่ไหมชอบแล้วก็ตายด้วยอำนาจของโลภะ ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งนี้ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้เพราะว่าโลภะมันเป็นอุปทานนะเราอย่าลืมนะ โลภะทิฏฐิเป็นอุปทาน ยึดมั่นถือมั่นเสร็จก็มาเกิดเป็นสิ่งนี้พอเกิดเป็นสิ่งนี้แล้วตอนที่ ชาติเก่าอ่ะ อาจจะไปเบียดเบียนเนาะ อาจจะไปเบียดเบียนตัวเบียดเบียนนี่เป็นตัวโทสะนะ
ฮะ
ชอบที่จะไปเบียดเบียนสัตว์อื่นเอาไว้ ทีนี้ตอนที่ตายเนี่ยสมมติสิ่งเนี้ยโลภะเนี่ยเป็นผู้ส่งมา ได้อัตภาพนี้ แต่สิ่งนี้เนี่ยไม่ทันส่งนะแต่สิ่งนี้กลับมา อุปถัมภ์ มันกลายเป็นอุปถัมภ์ถ้าเราดูองค์ธรรมของอุปถัมภกกรรมอ่ะ
ฮะ
มันมี12กับ8นะ อกุศลจิต12มหากุศลจิต8นะ อุปถัมภกกรรม เพราะฉะนั้นถ้าบอกบาปหนุนบาปเมื่อตัวส่งมาเกิดแล้วใช่ไหมอกุศลส่งมาเกิดแล้วอกุศลอันใดอันหนึ่งใช่ไหมก็ตามมาอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ไม่ได้อุปถัมภ์ดีเลยนะ อุปถัมภ์ให้หนักกว่าเดิมเป็นโรคเรื้อนเป็นโรคร้าย คือ8ดวงโลภะ8ดวงใดดวงหนึ่งก็ไม่รู้อะ
ครับ
ยึดมั่นถือมั่นในอัตภาพนี้ แล้วก็มาตายเกิดใหม่ได้อัตภาพนี้ด้วยความยึดมั่นถือมั่น เสร็จแล้วไม่รู้ไปทำอะไรไว้อีก ในเรื่องของโทสะนะไปเบียดเบียนสัตว์อื่นเอาไว้ยังไงก็ไม่ทราบอะ ก็ต้องร่างกายแหละถูกไหมไปเบียดเบียนเขาทางกาย
ครับ
พอเกิดมาใหม่ตัวก็เลยเป็นร่างที่มีโรคภัยเบียดเบียน เพราะความที่เคยเบียดเบียนเขาไว้ หรือว่าชอบที่จะไปเบียดเบียนสัตว์อื่น ชอบเบียดเบียนสัตว์อื่นเอาไว้ พวกนี้มันก็เลยกลายมาเป็นว่า นอกจากเรื่องของการนำเกิดแล้วทำให้เกิดแล้ว ก็ยังมาอุดหนุน อันนี้เป็นของอดีตใช่ไหมคะ อดีตภพ หนุนในปัจจุบันภพเนี่ยค่ะ ที่เราบอกว่านะ สุนัขบางตัวใหม่ๆเนี่ยเขาจะแบบสวยเนาะเด็กๆอะเนาะ สวย ขนงามอะไรเงี้ยเนาะสักพักหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น ขนเริ่มหลุดลุ่ย นะมีโรคผิวหนังเกิดขึ้นมา ใช่ไหมคะอย่างเงี้ย เรียกว่าอกุศลเบียดเบียนแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเรานึกถึงว่า สมมุตินะคะว่า บ้านเขามีสุนัข2ตัวแล้วเขาก็ซื้อแชมพูมา ขวดหนึ่ง อาบน้ำสุนัขตัวหนึ่งไม่เป็นไรอีกตัวหนึ่งเนี่ยมีอาการ เราต้องนึกถึงนะ แชมพูเหมือนกันสุนัข เป็นแม่เดียวกันแต่พอตัวได้อาบน้ำแชมพูอันเดียวกัน ตัวปรากฏว่าผิวหนัง มีปัญหา ขนหลุดลุ่ยอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของกรรมอดีตที่ต้องมาให้ผลเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องอาบน้ำเนี่ยปฏิทินเรื่องของทำการทำความสะอาดเนี่ยนะ ทำให้ตัวเองมีอันเป็นไปอย่างเงี้ย เห็นไหมอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราจะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเหรออันนี้อนุมานเอา ในส่วนของกรรมและผลของกรรมนะการกระทำและผลของการกระทำเนี่ยก็ไม่พ้นอกุศล10ที่เป็นอกุศลชนกกรรม อันใดอันหนึ่งต้องนำเกิดใช่ไหมแต่ช่วงที่เป็นชวนะ5ขณะที่เราจำได้ไหมว่า อกุศลจิต11เว้นอุทธัจจะสัมปยุตตจิต1ใช่ไหม11ดวงอะจำได้ไหมอกุศลจิต11เว้นอุทธัจจะสัมปยุตตจิต1จิตตรงนั้นเนี่ยที่ทำหน้าที่ชนะกรรมที่แบบนำทำให้วิบากเกิดขึ้นมา แต่ท่านพูดโดยรวมก็คือ12ดวงใช่ไหม เนาะอันนี้ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะในส่วนของการอธิบายของท่านตรงนี้นะหัวข้อที่3นะ ต่อไปหัวข้อที่4ค่ะ อกุศลที่เคยกระทำในภพนี้ ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง มาดูอีกนะ อกุศลที่เคยกระทำภพนี้ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมให้เจริญและตั้งอยู่ได้นั้นเช่น ผู้ที่มีโรคประจำตัวคือโรคผิวหนังโรคเส้นประสาทเป็นต้น มีอาการเจ็บปวดอยู่เสมอ ซึ่งโรคเหล่านี้เกิดมาจากอำนาจแห่งอกุศลชนกกรรม แต่ผู้นี้ไม่มีการระวังในเรื่องการรักษาตัว เสพสุรายาเมาอยู่เสมอฉะนั้นโรคที่เป็นอยู่นั้นจึงกำเริบมากขึ้น ทำให้เกิดความทุกข์กายหนักขึ้น อีกอย่างหนึ่งสัตว์ดิรัจฉานเช่นเสือแมวจิ้งจกเป็นต้นเหล่านี้ ย่อมเกิดมาจากอกุศลชนกกรรม และสัตว์เหล่านี้ก็มีการเบียดเบียนฆ่าสัตว์อื่นๆกินเป็นอาหารทำให้ร่างกายของสัตว์เหล่านี้เจริญเติบโตตั้งอยู่ได้ตลอดชีวิต นี้ก็เป็นเพราะอกุศลที่เกิดขึ้นในภพนี้นั่นแหละ ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมให้เจริญและตั้งอยู่ได้ อันมันเป็นสองเนาะสองย่อหน้าเนาะย่อหน้าที่หนึ่งบอกว่า อกุศลที่เคยทำในภพนี้ อันนี้ท่านยกตัวอย่างคนใช่ไหมเนี่ยมนุษย์ใช่ไหม มนุษย์ผู้นี้เนี่ยนะฮะ เขาเป็นโรคผิวหนังหรือว่าโรคเส้นใช่ไหม
เป็นโรคประจำตัว
มีโรคประจำตัวโอ้โรคประจำตัวนี่แสดงว่าไปทำเอาไว้ในอดีตชาติแล้วโรคอย่างโรคพวกนี้เนี่ยนะบางทีทำมาอดีตชาติแล้วเกิดมาชาติใหม่นี้เขาเรียกว่ามหาภูตรูปสี่อ่ะ เรียกธาตุอ่ะมันไม่เสมอใช่มันบกพร่อง มหาภูตรูปสี่อ่ะเป็นรูปที่ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อุปทายรูปต่างๆก็อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าโดยรวมเนี่ยรูปร่างกายเนี่ยเกิดจากกรรมก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เพราะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าของเก่ามีแรงนะช่วยส่งมาท่านบอกว่าบาปที่ทำในภพนี้นะ หนุนรูปนามที่เกิดจาก บาป เกิดจากอกุศลชนกกรรมอันนี้ถ้าเกิดจากอกุศลชนกกรรมนี้ ต้องอกุศลที่ทำในภพนี้หนุนรูปนามที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมให้เจริญและตั้งอยู่ได้ ถ้าบอกอกุศลชนกกรรมนี้เราต้องดึงลงมาอีกอย่างหนึ่งนะ
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่มนุษย์นะ
มนุษย์ก็เป็นอกุศล
ค่ะแต่ถ้าอกุศลที่ทำในภพนี้ช่วยหนุนนามรูปเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาดู หัวข้อที่5เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูหัวข้อที่5กัน นะหัวข้อที่5เนี่ยเรามาดูนะ ท่านบอกว่า กุศลที่เคยกระทำในภพก่อนๆช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง ถ้าพูดถึงอกุศลชนกกรรมปั๊บเนี่ยมันเกิดมาแล้วมันส่วนมากมันเป็นวิบากที่ไม่ดีอะเนาะ
ครับ
เป็นจิตประจำตัวประจำภพก็คือ อุเบกขาอกุศลสันติรณจิตหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้ท่านยกตัวอย่างไงกุศลที่เคยทำมาในภพก่อนๆช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรม ให้เจริญและตั้งอยู่ได้เช่น สุนัขบางตัวมีเจ้าของเลี้ยงดูรักใคร่ ได้รับความสุขสบายอยู่ดีกินดี ในการที่สุนัขได้รับความสุขสบายเหล่านี้เป็นเพราะอะไรฮะ
อำนาจของกุศลกรรม
อำนาจแห่ง
กุศล
กุศลกรรมที่สุนัขนั้นทำไว้ในภพก่อนๆหนุนรูปหรือร่างกายของสุนัขและนามคือภวังคจิตที่เกิดจาก
ช่วย อกุศลกรรม
อกุศลชนกกรรมให้เจริญและตั้งอยู่ได้
ให้เจริญตั้ง อ๋อ
อันนี้นี่มันก็เห็นชัดเนาะ
ใช่ครับ
เห็นภาพชัด บุญหนุนบาปเนี่ยนะ
ใช่ครับบุญหนุน
บุญหนุนบาป
ใช่
บุญที่เคยกระทำมาภพก่อนๆบุญหนุนบาปให้มีกำลัง
ชาติก่อนๆที่มาส่ง
ก็คือบุญที่เขาทำไว้ไงฮะ
อ๋อ
คือเขาพลาดอ่ะเขาพลาด
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็พลาดตายมาเป็นหมา
ก่อนตายไง
อืม
พลาดก่อนตายอันนี้นี่ไงฮะ พลาดก่อนตายใช่ไหม
แล้วผลเก่าก็ส่งมาผลบุญเก่า
ครับ
พลาดก่อนตายแต่ว่าของเก่าที่เขาทำไว้เกี่ยวกับบุญก็มีใช่ไหม
ก็ส่งมา
ครับ
เนี่ยแม้นเขาจะเคยทำบุญมาก่อนแต่ บาป ใกล้จะตายบาปช่วยส่งผลมาก่อน บุญที่เคยทำไม่ส่ง แต่บุญเนี่ยมันหนุนที่หลัง
มาหนุนที่หลังให้เป็นหมา
อ๋อ
มาช่วย
ที่มีเจ้าของที่ดีๆ
ให้เป็นสุนัขที่อยู่บ้านดีกินดี
ใช่
ให้มีปัจจัยสี่ที่ดี
เสือเหรอ
ปัจจัยสี่ <laughs> เสือเหรอ
เสือไงเอออยู่ดีกินดีเออ
มีวัดที่ดีที่อยู่อาศัยนะ
ใช่ มี
<laughs> มีวัด
มีอารมณ์ที่ดี
มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม
ใช่ ใช่ครบ
มียารักษาโรคโอ้มีครบเลยเห็นไหม
ใช่ ครบครบครบ มีบริวารที่ดูแลอย่างดีเลยไม่ต้องทำงานเอาข้าวให้กินร้องอย่างเดียวแง้วเอามาเลย
<laughs> บริวาร
<laughs> อ้าวจริงๆนะ
บริวารแต่ละคนเนี่ย
<laughs> มีแต่พระสงฆ์องค์เจ้า
บริวารเสือเธอทำ เสือเอ้ยเขียวเอ้ยมอมแมมเอ้ย
มีแต่แม่ชีอย่างนี้มีแต่พระสงฆ์อย่างนี้
พระแม่ชีอย่างเงี้ยนะ
<laughs> นั่นแหละ
เกิดมาดีฮะ
ทำบุญ ทำบุญด้วยอะไรหรอ
นะ แล้วก็คนที่ให้นี่ก็ยินดีที่จะให้ด้วยนะ
<laughs>
แล้วตัวอื่นๆก็ไม่เห็นเป็นนะก็เป็นแค่เขาคนเดียว
เออ คนเดียว
ไม่ข้างล่างอ่ะอย่างไอ้เจ้าเขียวอ่ะนะลุงเขียวอ่ะลุงเขียวอย่างเงี้ยมอมแมมอย่างเงี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีลูกเป็นขโยงอยู่ตรงโน้นอ่ะนะ
ครับครับ ครับ
ชื่อถั่วดำ
พระก็คอยเลี้ยง
โอ้พระกับแม่ชีคอยดูแลจังเลยอ่ะได้ยินดีเต็มใจที่จะเอาข้าวให้กินด้วยนะ
กินข้าวกันอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
กินข้าวก้นบาตร
เหลือไว้หน่อยเหลือไว้ให้หมาหน่อย
เป็นห่วง
เป็นห่วงด้วยนะ เป็นห่วงคนฟังก็
ถ้าไม่มีวันไหนเนี่ยต้องบอกคุณเอกนะ เอกหุงข้าวมาหน่อย
เออเขาจะมีคนหนึ่งเห็นไหมครับคนแก่เขาจะเอาอาหารมาเลี้ยงทุกวัน
และในวัดนี้ก็มีบุญมากสุดคือในเสือเนี่ย
นะ ไม่หมาข้างล่างก็มีบุญค่ะเนี่ยบริเวณนี้แหละนะตรงโน้นเขายังแบบว่าก็มีนะมีคนมาเลี้ยงทุกวันค่ะ
ใช่มีคนผู้แก่ๆเขามาทุกวันใช่
นะ ดูแลใช่มาดูแลทุกวัน
ทุกวัน
ฉะนั้นกุศลที่เคยทำในภพก่อนๆบุญทั้งหลายก็คือเรื่องปัจจัยสี่ที่เคยทำไว้ในภพก่อนๆเนาะ
ครับ ครับ
มาช่วยหนุนรูปนามที่เกิดจากอกุศลชนกกรรม ข้อ6สิฮะข้อ6กุศลที่เคยทำในภพนี้ภพนี้แล้วนะ ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่งดูสิพร้อมกันค่ะ กุศลที่เคยกระทำในภพนี้ ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรม ให้เจริญและตั้งอยู่ได้เช่น สุนัขบางตัว